กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Touhou Arcadia Record นะครับก็ตามชื่อเกมเลยครับว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมจาก Touhou นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือแนววิ่งครับก็คือเปลี่ยนจากแนวแบบ action shooting ยานยิงเนี่ยกลายมาเป็นแนวแบบวิ่งเหมือน Cookie Run อะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวละครเราเนี่ยจะโจมตีออกไปด้านหน้ารัวๆนะครับแล้วก็เวลาเจอบอสเนี่ยยังคงให้อารมณ์เหมือนกับการเล่นเกมโทโฮเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะมีการปล่อยกระสุนเนี่ยมาเป็นจำนวนมากอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่มากเท่าแนวยานยิงอะเนาะเพราะว่าคือพอมันเป็นแนวแบบ Cookie Run แล้วเนี่ยมันจะถูกบังคับเลนไงในการกระโดดอะไรเงี้ยเนาะซึ่งมันจะไม่สามารถอิสระเหมือนกับเกมที่มันเป็นแนว action shooting ยานยิงได้นะครับ เอาล่ะเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้จะอยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวกเนื้อเรื่องหลักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันจะมีเลเวลอยู่ด้วยนะ ถ้าเลเวลไม่ถึงก็ไปต่อไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องไปฟาร์มด่านก่อนๆหน้านี้มาก่อนนะครับ ข้อสังเกตของใน dungeon ปกติก็คือว่ามันจะมีตัวของachievement ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ 3 ดาวแล้วแต่ก็ไม่เกี่ยวนะ มันจะมีแบบว่าให้เราเก็บของให้หมดให้ฆ่าศัตรูให้หมดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอาจจะยังไม่ต้องสนใจในช่วงที่เพิ่งมาเล่นก็ได้นะ คือรอไปทำตี้เก่งๆ แล้วมาเก็บทีเดียวน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดด่านไหนเราผ่าน 3 ดาวไปแล้วเรากด skip ได้เลยนะ มันก็จะใช้ตั๋ว แต่ว่าเกมเนี้ยเขาแจกตั๋วเยอะนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งคือการต่อสู้นั่นเอง เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักรอบกันแล้วกันเนาะสำหรับการต่อสู้ก็คือต้องจัดทีมก่อนนะครับ ก็พยายามเอาตัวแทงไปด้านหน้านะครับ น่าจะรู้เนาะตัวไหนเป็นตัวแทงเห็นโล่ไหม ก็สามารถที่จะลากขึ้นลากลงสลับตำแหน่งได้เต็มที่นะครับ แล้วก็รูปดาบคือจะเป็น DPS แล้วก็รูปที่เป็นตัวของหัวใจก็คือจะเป็นสายฮิวนั่นเอง ส่วนช่องเนี่ยมันจะเปิดจากการเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเริ่มเลยกันละกัน สำหรับวิธีการเล่นก็ได้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้มาแนว action shooting ยานยิงแล้วนะครับ จะกลายเป็นแนวแบบ running นะครับหรือว่าวิ่งวิ่งวิ่งแทนนะครับ แล้วก็แค่วิ่งสลับเลนคอยหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาบนมันมี auto นะ ซึ่งการ auto ของเกมนี้ใช้ได้นะ คือมันไม่ได้แบบโง่เกินไปหรือฉลาดเกินไปอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะก็ให้มัน auto ได้โดยที่เราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมลอง auto ให้ดูกันละกัน อันนี้คือผมกด auto แล้วนะ สังเกตด้านขวาบนก็ได้ มันก็พยายามจะหลบกระสุนให้เราเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เห็นไหม ดูดีเหมือนกันนะ แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่มันจะไม่ค่อยเก็บเหรียญให้เราครับ ก็คือมันจะพยายามแบบสู้เป็นหลักอ่ะ มันจะไม่ค่อยเก็บเหรียญในด่านที่มันมีเหรียญมาเยอะๆนะ แล้วก็บางทีบอสมันใช้ skill ใส่เรา มันไม่ค่อยหลบด้วยก็มีนะ เพราะนั้นก็ถ้าเล่นเองได้ก็เล่น ถ้าเล่นเองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ auto มันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้เลวร้ายเหมือนแบบบางเกมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อย่าลืม skill ถ้าเกิดเต็มแล้วอย่าลืมกดที่รูปของตัวละครเพื่อใช้งานด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา auto อ่ะมันก็จะใช้ให้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชิวๆกันไปครับ อัปเกรดตัวละครให้เก่งๆก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ช่วงตอนสุดท้ายครับ คือมันจะมีโบนัสให้เราเก็บเหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเปิด auto อ่ะเราจะเก็บเหรียญไม่ได้เต็มนะ เพราะการจะเก็บเหรียญช็อตเมื่อกี้ให้ได้เต็มคือท่านผู้ชมต้องคอยกระโดดนะถ้าไม่กระโดดมันจะไม่เต็มนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีหนึ่งใน achievement อ่ะ คือเราต้องเก็บไอเหรียญตอนท้ายฉากให้ครบด้วย เพราะนั้นก็ถ้าเกิดใครเปิด bot ไว้อาจจะไม่ได้อันนี้นะครับ ส่วนการต่อสู้รูปแบบอื่นๆจะอยู่ข้างๆกันนะครับระบบ challenge นั่นเองนะครับมันจะมีหลายอันครับอย่างเช่น arena เกมนี้มีด้วยนะแล้วก็อย่าลืมจัดทีมป้องกันด้วยนะผมไม่ได้จัดทีมป้องกันซึ่ง arena ของเกมนี้มันจะสู้กับ AI นะไม่ได้สู้กันเอง สำหรับการต่อสู้ในโหมดนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือมันจะยืนแลกกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมันเป็น AI ไงบางทีมันก็จะไปกระโดดแบบไปเลนที่2บ้างเลนที่3บ้างบางทีก็มี item ตกลงมาบ้างให้เราเก็บอะไรเงี้ยนะแต่เนื่องจากว่าศัตรูอ่อนกว่าผมเกินไปครับก็เลยจบอย่างรวดเร็วก็แนะนำว่าให้มาลงด้วยนะเพราะว่ามันจะได้รับรางวัลทุกวันเลยนะครับแล้วก็รางวัลตาม
今日はこのぐらいで勘弁してやるわ。
ranking ตรงนี้ด้วยนะ ส่วนอีกอันนึงจะสู้คล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะเป็นสู้กับตัวศัตรูที่มันมีอยู่ในเกมไม่ได้เป็นผู้เล่นอื่นนะครับมันจะ drop rune นะไอ้พวกนี้คือ rune นะถ้าเกิดเราแบบว่าเอาไปใส่ในตัวละครตัวเดียวกันเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าเกิดเคยผ่านไปแล้วก็ skip ได้เช่นเดียวกันนะครับก็กด skip เลยแล้วกันเห็นไหมจะได้รับ rune มาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้คือจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองแต่อันนี้จะเล่นเหมือนกันในเนื้อเรื่องหลักเลยก็คือเป็นแนววิ่งแล้วก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเคยผ่านไปแล้วสามารถใช้ตั๋ว skip ได้ สำหรับกายปองนะครับจะอยู่เมนูนี้นะเมนูที่4ด้านขวานะครับเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีหลายตู้มากนะครับก็คือดูหน้าตู้เป็นหลักว่าอยากจะได้ใครนะครับยกเว้นตู้ที่4อันนี้ต้องเติมเงินนะแล้วมันจะการันตี3ดาวแน่นอนถ้าไม่เติมเงินคือเปิดตู้นี้ไม่ได้นะครับส่วนตู้สุดท้ายนี้จะเป็นตู้ปกติที่ไม่ได้มี pick up rate อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาน้องคนนี้ก็แล้วกันนะครับเปิดเลยนะใช้ 1,500 นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีตั๋วก็มันจะใช้ตั๋วแทนนะครับและเวลาเปิดคือเขาจะให้เราเซ็นลายเซ็นครับจะเซ็นอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราเลยเมื่อเราเซ็นครบแล้วค่อยกดปุ่มนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ใครบ้างครับ ขอ3ดาวเน้นๆได้ไหม มาแล้วโอ้โหแรงอะไรเนี่ยอ๋อนี่2ดาวดูด้านขวาล่างมีบอกอันนี้ดาวเดียว
おはようございます。
คือมันจะการันตีแค่2ดาวนะครับสำหรับตู้ที่ไม่ได้เติมเงิน
裏飯安スズメの
โอ้โหดาวเดียวรัวๆเลยจ้ะ
見て喜べ。藤原のモコ。私こそ秘風クラブ。
ซ้ำ <laughs> ก็ อย่างที่เห็นนะครับมี2ดาวแค่2คนนะครับไม่เป็นไรเปิดใหม่ครับยังเปิดได้อีกหลายรอบนะครับก็วาดก่อนละกัน วาดมัวๆซั่วๆไป อันนี้ก็จะเป็นสีทองเหมือนเดิมไม่รู้มีนัยยะอะไรหรือเปล่านะที่เป็นสีแสงๆแบบเนี้ย
はーい。あら、な、裏目、気と憲法を極、
โอ้ย เหมือนกังฟูเลยคนเมื่อกี้
私こそ、私こそ、幻想郷。はーい。安スズメの
แหมซ้ำกันกระจุยเลยฮะเค็มๆยังไงก็ไม่รู้เกมนี้ก็ได้2ดาวคนเดียวไอ้นี้เราลองแบบจุดเล็กๆดูดิได้ไหมมันไม่ให้จุดเล็กๆอ่ะต้องวาดนิดหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรลองดู3ดาวมา3ดาวมานะสิ
裏目。
มันคิดเฮ้ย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 นี่แหละ3ดาวสีรุ้งแสดงว่าแสงตรงนี้มีนัยยะนะ
見て喜べ。
คือต้องรอให้มันกลายเป็นสีรุ้งนะครับ
私こそ、私こそ、裏目。あら、何の用。
นี่ครับ3ดาวจะมีแบบนี้นะฮะก็มาลุ้นกันอีกทีว่าตรงนั่นไงกำลังบอกเลยว่าจะตรงตู้หรือเปล่าไม่ตรงเฉยเลยได้ตัวละครของอีกตู้หนึ่งซะอย่างนั้น
レミリアスカイ。
เวรกรรมจริง
裏目。安魚の妖怪。
ๆไม่เป็นไรครับกำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะโอเคนะครับ3ดาวจะเป็นสีรุ้งนะก็ยังเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ขอ3ดาวดิวาดดาวไว้เลย3ดวง มา สีรุ้งมาอีกรอบหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ไม่เปลี่ยนป่ะโอ้เปลี่ยนด้วยโหมันคิดนานผมก็ใจตกไปอยู่ตุ่มแล้วแต่มันไม่เปลี่ยนเหรอ
むむ。私は能
<laughs> มาลุ้นกันครับ
裏目。
ตรงตู้ไหม
裏目し。
ลุ้นกันไป โอเคคนละตัวกับเมื่อกี้โอ้โหไม่ตรงตู้อีกแล้ว
私は山の四天王の
แต่คนนี้ก็โอเคเซ็กซี่ดีครับเผ่าโอนิเนาะ
押沼遊戯だ。はーい。自立人形。はーい。
ก็โอเคครับได้3ดาวมา2ใบแต่แค่ไม่ตรงตู้เท่านั้นเองอ่ะ เอาล่ะต่อมาวิธีการอัปเกรดตัวละครครับจะอยู่เมนูตรงนี้นะครับด้านล่างของหน้าจอตรงกลางเลยครับผมก็คลิกเข้าไปแล้วเลือกได้เลยว่าจะอัปเกรดใครนะครับนี่ละการใส่แท้งเนาะเพราะว่าผมอยากให้แถวหน้าเนี่ยเขาถึกๆเมื่อเข้ามาแล้วดูด้านขวาก่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นการอัปเกรดเลเวลกดตัวนี้เลยก็ได้ครับเขาก็จะอัปเกรดเลเวลที่สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยแล้วก็ดูด้านซ้ายต่อนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดขั้นนั่นเองครับคือเราต้องไปหาของมาให้ครบถ้าของยังไม่มีก็คือแตะเข้าไปดูได้มันจะมีบอกว่า
たまには山へ顔を出しにでも行こうかね。
drop จากด่านไหนบ้างแล้วถ้าเกิดเราผ่าน3ดาวไปแล้ว skip ตรงนี้เลยก็ได้ กดตรงนี้เลย เห็นไหมแล้วมันก็จะหาให้เราเลยนะครับทันทีครับแล้วถ้าเกิดเราหาครบแล้วกดตัวนี้ได้เลย จริงๆไม่ต้องครบก็ได้คือแค่หาได้อันใดอันหนึ่งกดเลยก็ได้ครับแต่ว่าเมื่อเราใส่ครบทุกอันแล้วเนี่ยมันจะสามารถ rank up ได้
いいね。久しぶりに成長ってのを実感するよ。
ก็เป็นการเลื่อนขั้นนั่นเองครับ status ก็จะขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วเราก็จะได้รับตัวของ status มาอัปเกรดด้วยที่ระบบด้านล่างตรงนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยมันจะปลดล็อกแค่อันเดียวก็อัปเกรดไปก่อนได้เลย และเดี๋ยวมันจะสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยนะอันนี้รู้สึกว่าจะต้อง rank 5ก่อนจะเริ่มอัปเกรด skill ได้ ส่วนเมนูที่3ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นระบบ rune นั่นเองครับก็พยายามเอาการ์ดที่มันเหมือนกันติดตั้งนะครับทั้ง4ช่องนะครับแล้วก็ต้องดู status ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอ่านไม่ออกแนะนำ Google Translate นะครับอย่างเช่นตัวละครที่ผมกำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาจะต้องเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหมครับซึ่ง rune อันนี้มันบวกพลังป้องกันพอดีเพราะนั้นก็คือควรจะใส่เซตนี้แล้วก็ควรที่จะใส่ให้มันเหมือนกันด้วยเพราะว่าใส่2อันปั๊บอ้าวได้รับ Max HP เพิ่ม 15% อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะฮะเพราะนั้นก็ใส่ให้ครบ4อันถ้าเกิดหาได้นะหาไม่ได้ก็ไปฟาร์มเรื่อยๆครับที่ dungeon กิจกรรมประจำวันนั่นแหละ อ๋อแล้วก็การ์ดพวกนี้มันอัปเกรดได้ด้วยนะเวลาเราแตะเข้าไปที่การ์ดครับด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมีคำสั่งในการอัปเกรดโดยใช้พวกนี้ครับเป็นไอเทมวัตถุดิบหรือว่าเราจะใช้พวกใบอื่นๆก็ได้นะครับ rune ชิ้นอื่นที่เราไม่ได้ใช้เป็นวัตถุดิบได้เช่นเดียวกันครับส่วนการอัปเกรดดาวก็คือท่านผู้ชมต้องเปิดกระป๋องซ้ำก่อนใช่ไหมได้เศษครบก็มาอัปเกรดด้านล่างได้ก็จะเห็นว่ามันสูงสุด6ดาวเลยนะเกมนี้แล้วก็จะมีตัวของ costume ด้วยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ไม่มีน่าเสียดายจัง ส่วนระบบโซเชียลของเกมนี้มีทั้งระบบเพื่อนและก็ระบบกิลด์นะครับสำหรับระบบเพื่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบ friend เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะมีเพื่อนแนะนำอยู่ด้านขวาตรงนี้เลยนะก็กดสีเหลืองได้เลยครับจะเป็นการ add นะครับถ้าเกิดเราอยากจะ add เพื่อนตัวจริงก็คือใส่ชื่อของเพื่อนด้านบนหรือว่า ID นะครับด้านบนนะแล้วกดค้นหาตรงนี้ นั่นแหละ ถ้าเกิดเจอก็คือเจอไม่เจอก็แสดงว่าอาจจะใส่ผิดหรือว่าอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขารับแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อเพื่อนปรากฏอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนระบบ clan จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นรูปศาลเจ้าด้านล่างของหน้าจอครับ เกมนี้จะใช้คำว่า Circle นะครับ ก็ไปหา clan อยู่ให้เรียบร้อยครับ ผมสมัครไปหลาย clan แล้วแต่ว่าเขาไม่รับ งั้นเดี๋ยวผมสร้างเองเลยกันแล้วกัน คือเนี่ยครับปุ่มสีเหลืองจะเป็นการสร้างนะครับ ใช้ 300 cash นะครับ แล้วก็ห้ามเกิน 8 ตัวอักษรนะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีบอส clan ด้วยนะ แต่ว่ามันยังไม่เปิดต้องผ่านด่าน5-10 ไปก่อน อันนี้ก็เหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้ต้องผ่านด่าน4-7 นะครับ แต่ดูทรงแล้วมันคล้ายๆกับไอตอนที่เราเปิดแอลปองเลยนะ ก็ลองมาเช็คกันเองแล้วกัน ที่มันจะเปิดเลยคือตรงนี้ครับ ระบบ home ก็คือจะเป็นเหมือนกับที่อยู่ของ clan ของเราอะ่ะ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวของ reception นะครับที่เราสามารถพูดคุยได้กดด้านขวาล่างนะ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันมีโบนัสของ clan ด้วยนะครับ รับรางวัลได้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีอันต่อมาที่เป็นการ donate นี่ไง ก็เลือกเอาครับว่าจะ donate ด้วยอะไรนะครับ donate เสร็จแล้วให้มาตรงนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นร้านค้านั่นเองครับ ที่เรา donate เมื่อกี้ไงเนาะเราได้แต้ม clan มาก็เอามาทำการซื้อของได้ครับ ส่วนการออก clan ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมเป็นหัวหน้า clan ไง พอเข้ามาดูใน member รายชื่อสมาชิกเนี่ย รูปตัวเองก็กดไม่ได้ แล้วก็ด้านขวาล่างก็ไม่ได้มีเรื่องของการออก clan มีแต่การไปดูกิลด์อื่นหรือ clan อื่นน่ะ ส่วน setting ของเกมนี้นะครับจะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปตัวละครเลยนะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของการปรับเสียงเนาะส่วนตัวของ setting ที่เป็นกราฟิกไม่เห็นนะ ผมเห็นแต่อย่างอื่น เช่นตรงนี้ คือมันจะมีแค่เรื่องของ ID แล้วก็พวกแบบข่าวสารแจ้งเตือนพวกกฎหมายพวกอะไรพวกเนี้ยไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับการปรับกราฟิกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเซฟ ID กันละกันเผื่อไปเล่นเครื่องอื่น ซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ID เนี่ยมันให้เราล็อกอินตั้งแต่แรกแล้วนะ เดี๋ยวผมลองกดย้าย ID ดูกันละกัน อันนี้ไง เห็นไหมมันมีให้เราเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Facebook Google หรือว่า Line หรือว่าอีเมลก็ยังทำได้เลย เพราะฉะนั้นเกมนี้มันให้เราล็อกอินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ